สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน นี่นะคะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมาทานรวงผึ้งค่ะ รวงผึ้งนี้นะคะ ซื้อเป็นของที่โอกินาวานะคะ นี่นะคะ ประมาณ 3,600 กว่าเยนนะคะ ซึ่งก็จะแพงกว่าเมืองไทยอะค่ะ นะคะ ค่ะรวงผึ้งหรือรังผึ้งเนี่ยนะคะ ก็จะอุดมไปด้วยพวกสารอาหารหลากหลายชนิดนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องสุขภาพหัวใจ ป้องกันการติดเชื้อ ลดอาการไอด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครเป็นเบาหวานนะคะ ก็ทานเนี่ยค่ะรวงผึ้งก็จะรังผึ้งนะคะ แทนน้ำตาลได้นะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงการทำงานของตับด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจจิ้งข้างหน้านี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ แกะ ค่ะ นะคะ เป็นของในประเทศค่ะ นะคะ เนี่ย ค่ะ ค่ะ จะตักเนี่ยค่ะ เคี้ยวแทนเป็นหมากฝรั่งทานเล่นนะคะ อร่อย ข้าพเจ้าชอบมากค่ะ ชอบกิน พวกน้ำผึ้งอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ ชอบมาก ค่ะ อร่อย แต่นี่จะต้องซื้อจาก ของแถวอยู่ที่โอกินาวานะคะ อย่างเวลาพวกทานพวก พวก น้ำผึ้งหรือพวก Royal Jelly เนี่ยนะคะ ถ้าจะซื้อเนี่ยนะคะอย่าง Royal Jelly เนี่ย ข้าพเจ้าก็ ของญี่ปุ่นเนี่ยเวลาซื้อเขาจะมีเป็นของ มีของจีนกับของบราซิลนะคะ ที่เขานำเข้าอะค่ะ นะคะ ราคาก็ ค่อนข้างแพงอะค่ะ Royal Jelly ก็จะมีทั้งสดกับเป็นเม็ดอะนะคะ ของยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้ซื้อตัวนี้มาด้วยค่ะ อันนี้ของยี่ห้อเดียวกัน เขาก็จะเป็น Propolis นะคะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งใส่ Propolis ด้วยค่ะ น้ำผึ้งนะคะ ผสม Propolis ไปด้วย ของยี่ห้อนี้นะคะ ประมาณ นะคะ800หลังจากรวมภาษีแล้ว864 เยน เล็กๆนะคะ นี่นะคะ น้ำผึ้งใส่ผสม Propolis นะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยว งับงับชอบมากค่ะ พวกน้ำผึ้งรังผึ้ง ค่ะ ขอตัวทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ